ประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงครับเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนครับก็คือเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมีชื่อจริงว่านายเกียรติบัณฑิตนะครับพื้นบน ปัจจุบันอายุยี่สิบปีครับ ก็ภูมิลำเนาก็เป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เกียรติประวัตินี่โอ้ยยาวเหยียดเลยครับเป็นแชมป์ ทู โฟร์ ยู ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับหรือว่ามินิฟลายเวท เป็นแชมป์โลกมวยไทยของ ดับเบิลยู บี ซี ครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นแชมป์โลกมวยไทยของ ไอ บี เอฟ ครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์แล้วก็ปัจจุบันครับเป็นแชมป์ ทู โฟร์ ยู หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเส้นนี้แหละครับที่กำลังจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับพระเอกรักมวยครับพี่ป๊อปคุณพลรัตน์รอดรักษา ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมราชภัฏสุรินทร์นะครับมีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นนักชกในดวงใจครับหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งชนะเก้าสิบห้าแพ้ยี่สิบห้านะครับ ผลงานสามครั้งหลังก็มีชนะยอดธงสจโต้งปาจีนชนะพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แพ้หยกมรกตวสังประภัย ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับผู้ท้าชิงพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า มีชื่อจริงว่านายพีรพัฒน์อินอลามนะครับปัจจุบันอายุสิบเก้าปีนักชกจากอุบลราชธานีครับ หัวหน้าคณะก็คือเสี่ยแบงค์ครับคุณจิรชัยนะครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เป็นผู้จัดการครับ ก็มีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเป็นผู้สนับสนุน นักมวยในดวงใจครับอดีตมวยดังของค่ายเพชรยินดีก็คือ สามหมื่น พรทวีนะครับหรือว่า สามหมื่น เพชรยินดีหกสิบเก้าครั้งชนะหกสิบห้าแพ้สี่ครั้ง สามฟอร์มหลังก็มีชนะเชอรี่นะครับชนะ ชนะเลิศแล้วก็มาสะดุดแพ้ให้กับเพชรไทยแลนด์คู่ชกทางด้านมุมแดงวันนี้แหละครับ
เพชรไทยแลนด์กับพีรพัฒน์ครับอบิดมาแทงเข่ากรรมการดึงมาครับคู่นี้เริ่มจะออกอาวุธกันรุนแรงมากขึ้นแล้วนะครับเข็มขัดใครก็อยากได้ครับเจ้าของแชมป์ให้ไหมครับถีบไว้ก่อนครับเพชรไทยแลนด์พีรพัฒน์ปักหลักใกล้ๆมีล้วงท้องครับชวนทะเลาะในดูในครับขึ้นคอได้ไหมตีได้ไหมครับอาชีพหลักเพชรไทยแลนด์เลยครับยัดเข้าไปแทงคืนไปแข้งขวาครับ
อ้าวพีรพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์แดงนะครับ หายใจรถต้นคออย่างเดียวเดินนายไม่ไม่ปล้ำด้วยเอ้าตัดขาโอ้พีรพัฒน์ลูกนี้ทำสวยไม่ฟาวนะ
<laughs> นี่ครับมายกสาม ไม่เดี๋ยวต้องดูครับไฟแดงเพชรไทยแลนด์มาจะเป็นจงงะจงอ้างหวงไข่หรือเปล่าตำแหน่งแชมป์ค่าใครอย่าแตะโอ้แต่ว่าพีรพัฒน์บอกมาแชมป์เส้นนี้อยากได้เหลือเกินเพราะฉะนั้นตอนนี้วงในคีบตีอ้าวเพชรไทยแลนด์เพชรไทยแลนด์ กรรมการแยกก่อนครับ
ขยับยกกาสูงซ้ายนำทางมาครับถีบโอ้โหมีหมัดด้วยครับ วงในตีได้ไหมตีได้ไหมจังหวะจับโอ้พีรพัฒน์ล็อกเหนียวเอาเทเทเททิ้งไปเลยโอ้โห ว่าคู่นี้นี่ไม่มีใครยอมใครครับ
มันจริงๆกรรมการล้มไปด้วยเอา นี่เลยครับยกนี้เห็นดำเห็นแดงแล้วเพชรไทยแลนด์แดงนะครับน้ำเงินพีรพัฒน์ไม่พีรพัฒน์มีเหลี่ยมมีโอ้โหเหลี่ยมดีเหลือเกินเอาเพชรไทยแลนด์มาพีรพัฒน์ดันไปพีรพัฒน์ดันไปกรรมการเอาต้องระวังกรรมการต้องระวัง
โอ้นี่ครับมาอุ้ยมาเพชรไทยแลนด์เดินชวนทะเลาะอ่าพีรพัฒน์มาในก็มีครับมาตีเพชรไทยแลนด์ตีพีรพัฒน์ตีเพชรไทยแลนด์ตีพีรพัฒน์ โอ้โห สวยครับอ้าวมาแลกเข่าแลกเข่าวงใน วงในโอ้ย
โอ้โหสุดๆเลยครับนี่แหละครับคู่ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนครับ อาสุรินทร์เจ้าของแชมป์เดินเดินหาอุบลครับเนี่ยแข้งขวาหลุดยังเดินต่อครับขยับมาโดนดักแทงไปก่อนติดตัวยัดเข่ามาครับแทงคืนไปตีอีกทีนึงครับโอ้โหห้าดาวบวกบวกบวกแล้วครับ
เอาเพชรไทยแลนด์เดินตลอดเอาพีรพัฒน์โต้มาโยกแข้งขวาวางแข้งสวยเพชรไทยแลนด์หาเรื่องทะเลาะรถต้นคออย่างเดียวกรรมการเอามาสู้กันต่อเพชรไทยแลนด์เดินเร็วทีขึ้นเอาบุกหนักบุกแรงเอาพีรพัฒน์สอกมา
โอ้ย นี่แหละครับมาทำไมถึงเจอกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไฟแรกดุเดือดมาไฟนี้ก็ดุเดือดโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ปั่นป่วนเลยครับ
อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีครับยกสี่เดินไม่หยุดครับเพชรไทยแลนด์โอ้โห กรรมการก็เหนื่อยนักมวยก็เหนื่อยกองเชียร์ก็เหนื่อยครับเดินต่อแข้งซ้ายครับพีรพัฒน์คืนด้วยขวาครับไม่ไม่ยอมอยู่นิ่งเลยครับมาเดินตลอดครับมากรรมการดึงอีกทีนึงเชื่อว่าจะเป็นเกมการชกที่ต้องลุ้นกันถึงนาทีสุดท้ายเลยครับแทงซ้ายแทงคืนเหมือนกันโอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับเดินเดินเหมือนเดิมครับเพชรไทยแลนด์เกี่ยวได้คืนยังไงแข้งขวาครับแม่แกดิ้นออกไปทันครับ
เอารีบวิ่งไปแจ้งความเลยเอาพีรพัฒน์เอาเพชรไทยแลนด์บุกหนักบุกหนักเชือกไม่ได้เชือกไม่ได้เอานายตีได้เอามาวัดกันเลยนะครับไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าคู่นี้ตำแหน่งหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของ True4U นี่มีมนต์ขลังหรือเปล่าครับ
ครับโอ้ถือว่าเป็นเข็มขัดเส้นสำคัญครับมาเจ้าของแชมป์ก็หวงครับฝ่ายแดงเพชรไทยแลนด์มาพีรพัฒน์บอกอยากได้มากครับตำแหน่งแชมป์ True for You มวยมันวันศุกร์มาถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พีรพัฒน์เสียบเพชรไทยแลนด์เสียบโอ้โห
ต้องมีเสียงปรบมือนะครับคู่นี้ระฆังยกสุดท้ายดังต้องปรบมือครับเพชรไทยแลนด์เอาแข้งขวาครับ เกี่ยวได้คืนยังไงยัดโอ้โห มาเดินไปโดนเข่าเม็ดนี้ครับตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับให้มุมแดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สองครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้แดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สามนะครับเกิดไกลเกาเกี้ยงครับ ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับ เจ้าของแชมเปี้ยนคนใหม่ครับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
โอ้แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติขึ้นมาคาดเข็มขัดให้กับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
วันนี้ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีเลยนะครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับ